Yeah.
I don't give a flip.
Yeah.
I don't give a flip.
Na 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 eh, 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 na na na. มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
ทาดา คลิปจบแล้วสนุกไหมคะทุกคน ถ้าเกิดว่าสนุกแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้คุณครูแล้วก็นักเรียนของเรานะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเรานะคะ วิธีการก็คือเพื่อนๆแค่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ เข้าไปที่ YouTube Channel Trooper Dance Studio แบบนี้นะคะ แล้วก็กดติดตามสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดรูปกระดิ่งแล้วก็เลือกคำว่าทั้งหมด ทีนี้เวลาพวกเราอัปเดตคลิปใหม่ๆลงไปเนี่ย ก็จะไปเด้งที่เพื่อนๆก่อนใครเลย ก็จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของเรานะคะ ไว้พบกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Take me down into your paradise. Don't be.